ปาดุ๊กกั๊ดมีหไล่โตเต็มไปก็สบายดีเพื่อสู่สุขอนามินี่เขากับสิมาเปลี่ยนนำปลาเนาะเขาเรียงมาแบบประมาณระดับนึงแล้วแต่ว่าเขากับบริษัทายเป็นอะไรเขากับสิมาเปลี่ยนนำนามันคุ้นแห้งโบมินตายไหยังนะแต่ก็เขาสิมาเปลี่ยนยังไงแบบ แต่การเกลือปลาเนี่ยครับเพาะท่านี่เกลือได้นี่คนอนกําลังตื่นพอดีแบบเป็นคนตื่นเศร้านะตื่นเศร้านะเดี๋ยวข้ากะไปเปลี่ยนกันเลยเนะาะปะฮะไปเอา,าอเปลี่ยนซากลุ่นซากลุ่นซ้ายดุซาขลุ่นาย น้ำในการเ็นบอกมันคุณเห็นไหมนี่นี่คุณเม้นน้ำพรอม,ม,มีมีกินเม้นน้ำพรอมันเม้นเหนียวเนียวปลาเน,า <c oughs> นียวเลวยเหนียวเลยการนักแล้วตามนักแล้วมันเป็นเนียวปลาเลยคือซิมันเ,เม้นจังเลยอันนี้ฮะกันแบบสิแปลว่าซ่าไปเรี่ยวๆเลยนะแบบรีบไปแบบตอนมันเลียบรถเพราะว่าอย่ามันสาเวลาจุ่มเจ้าในการเบิ่งนะเดี๋ยวกันสิแบบซ่าเรี่ยวๆให้เบิ่งเลยนะไปจุ๊บ ซา,าไดรไลท์เติมกระเทียมหอยเนาะข้ากะแบบสีไปเอาไซดยไดมาแบบปุ่มอ่อโมเมนต์มาปุ่มมาเท่น้ำลงเนาะเอาน้ำลงน้นนำผง,งกันเดี๋ยวข้าวกตั้งแบบเอาไซดยไดก่อนไปใ่ใส่ประข่างนี่ดีเ่ออเอาไปซนาะขังนันี่ออกป่ะนะ กรเกิฟขัน้นนี่ก็ให้มันใส่ผลประโยชน์นได้อีกอนาวาปลูกใส่เอาฟักมาปลูกใส่ขั้นน,นี่ก็เอาหนูมาปล่อยใส่มันโจ้ <laughs> เอาเอียนไปเลยมาปล่อยเขียนไลยครับเอากาุ๊กมาปล่อยใส่อือคืออยู่เลยกุ๊กมาปล่อยใส่น้ำเกลือข้าวั่วบอข้างทั่วได้นี่ <laughs> โอ้บ่ <laughs> พิษ <ป S 1> ข้างเลย ทางนี้ก็สิเป็นมกทัก่วนะปลูกเล่นๆนได้เนี่ยบ่ทันได้เฮ็ดอะลีอันนี้ก็สิเป็นนานพักพักกระต่ายู่เขาเอิ้นพักอีหยังทางนั้นก็สิเป็นมกแตงเนาะมกแตงญาติกะพักกาดเกือบพ่อบ่ทันหอทุกทุทั้งผู้กะสิเป็นผู้สาวเนาะ4-5คนมาเกี่ยวขา้าวสาวเกี่ยวขา้าวอันทางนี้กะ พี่ว่าเนาะพี่ว่ากำลังตื่นนอนไงเวลายไปนั่นบัสเนาะอันตัวปลานี่เป็นปลานี่นไหมนี่ปลาคราบปลาคราบโตละสิบล้านกันนี่คิวตากล้องโหโอ้แล้วอลไรได้เนี่ยน้ำเริ่มไซส์แล้วเห็นตัวปลาแล้วเบิ้งเบิ้งนี่ปลาคราบเพิ่นปลาคือซุงเนี่ยบุ๊คแมนบุ๊คปลาอยังหล่ะปลาโคตรปลาโคตรปลาโคตรนเป็นปลาคราบ อันนี้อันนี้ปลากคดคั่งเนาะปลากคดคั่งปลากคดคั่งดำเนาะเนี่ยปาเนี่ยเปล่าคูนคูนปลาเห็นไหมสีเปิดให้เบิ้งหน้าปลามันอยู่ในนี้มันเขามานส้นเขาเห็ียดมองเห็นมันส้นมากับมีมองเหรียญมีช่างชางหนาเนยหน่อยนึงช่างแก่นั่นหน่อยนึงเลยอยู่นีิ่เปิดเปิดเปิดสีเปิดให้เบิ้งนั้เห็นบวะนี่ซ้ำนี่รลายโตเติบไหมว้าวนั่น มือ่อเอาคุ people people to to ่ดักออกคู so ่น no ้ำเจ็ก like มันจะสีไรเอ่ะนี่่าหารว่าซื้อมาถ่าได้กบลืมราคาเลยโอ้บัได้ไรบัได้ไหมูไรฝุ่ ี้มันออกนําเพราะว่าค <si ือว่าตะกี้มันหลายกว่านี้ต้องใส่มันออกนําเนี่ยตัวใหญ่อ่ะเองออกบ่มันมีตัวใหญ่่ะสิออกได้บ่คันคนบ่อมันเคยบืนออกได้มันมุนวนี้มันปุอีกคน้จแต่อันนี้นี่ๆตัวใหญ่นลใหญ่กันใหญ่เตบ่ใหญ่อีหลีอีกกไพุ่นเฮาก็สิไปเอาอ่าไปเอาอ่ายังก ก็เออยังเกาะอันเป็นมินมิดนะเข้ามาเกือบปานะยังว่อาหารเอออะไรใส่เดือนอัดมิดเอ็ตจะงูะโ้งคาำวกนี่่มาเบิ่งทันใส่เกือบนี่นี่นี่เกือบเกือบคู่ละสามล้านสองนี้มันบายใส่เกือบกระไฮเบิ้งโอ้ตาเลี้ยวอ๋เนะเราก็ได้ัวอาหารมาเลย เมื่อกี้นี่เอาสีว่าสีไปเปิดเพลงเอ้ยเฮ้ยโมเมนเมื่อกี้เนี่ยเอากระว่าสี่ายคลิปให้เบิ่งอยู่แต่ว่าถ่ายบ่ได้เนื่องจากอ่ามันมีเพลงนี่ฮะเขาเปิดเพลงน้องเปิดเพลงเนี่ยมันสิติเลิกสิเลยบ่ถ่ายสักนี่ได้ปลาหัวอาหารปลาแล้วกินซใช่ไหมและกินไล่ไล่กับมันกับกินโบเบิร์ตเพราะว่ามันปลากระเบนลายบนใดเลี้ยงไว้เพื่อจะกินในครัวเฮือนเนาะนี่เอากสะเ่าสอเดี๋ยวเยอะกระว่าสีไฮตากล้องอันสายหมุ่เข้าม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 าทายตาดีอยู่นะนี่ นี่น้ำมันใส้แล้วมันไปอยู่กินยังเป็นเมียปลาดุกอันนี้น้ำไปอยู่อันนะมันไปอยู่กินนี่มันย่านมันหมุนอยู่กับช้าผมเลี้ยงง่ายว่าป่าแบบนี้โบกินหัวหานคือดีเลยไข่แบบมันกับวิญญาณนี่อยากกินอาหารแต่มันจะนันคือตาแตัก็จะปลาดุกกัต ลายเต๋อพอได้กินกระดุกกันมีน้ำปลาเขากับเขากับเปลี่ยนน้ำปลาเรียบร้อยเนาะเขากับแบบเกลือเกลือกับเกลือเรียบร้อยถือว่าปวดหัวได้เต๋อก็ตะกล้องเนาะถือว่าจับทายแบบรูเลียรูเลียแล้วนะตะกล้องมันกับแบบว่ามั่วคือกันนะเอาเอาซ้ำนีได้ซ้ำนีกับเอาซ้ำนีซะก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวก็ยังว่ากันใหม่เนาะโอกาสหน้าพอกันใหม่เนาะบายบาย